เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง หวานรักต้องห้ามสองตอนแรกสร้างเซอร์ไพรส์ให้คนดูนะคะ ด้วยมุมมองที่คาดไม่ถึงทางมิติตัวละครและวิธีการนำเสนอ เรื่องนี้ต้องขยี้ผู้จัดแอนและผู้กำกับนุชชี่อนุชาเล่าถึงวิธีการทำงานค่ะ
ถ้าเป็นละครของแอนมันก็จะมีลายเซ็นของแอนเป็นสีเป็นเฉดของแอนแต่พอแอนมา collab กันกับนุชชี่เนี่ยนะคะ มาทำด้วยกันเนี่ยมันจะมีรสนิยมของนุชชี่มาเยอะมากแล้วก็มีของแอนผสมไปมันก็อาจจะเป็นความสมส่วนเขาเรียกนะความแตกต่างที่มันมารวมกันมาคนดูก็อาจจะรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆที่อ้าวมีตัวละครตัวนี้มาได้ยังไงบางทีเราไม่ทันได้นึกถึงบางทีมันมาจากมุมมองเขาที่เขามองในอีกมุมหนึ่งในความเป็นเขาอะไรเงี้ยแอนก็เลยมองว่ามันเป็นรสชาติที่แปลกใหม่ แล้วก็นุชชี่เป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้วโดยตัวเขาอะค่ะเพราะฉะนั้นละครเขาจะย่อยง่ายแล้วสื่อสารง่ายแล้วแทงตรงชัดเจนมันก็เลยจะเป็นละครที่ดูง่ายแล้วแซ่บ
สไตล์ละครเรื่องหวานรักต้องห้ามเนี่ยมันมีความใช้การแสดงแบบค่อนข้างจะ realistic แล้วก็ dramatic นะคือผสมระหว่างความสมจริงมากๆกับความเป็น drama ที่จะมีการขัดเกลา เพราะฉะนั้นมันจะมีความดิบความจริงบทสนทนามันจะเหมือนคนพูดจริงๆอ่ะ ซึ่งถ้าเราดูแล้วเราก็จะเหมือนเห็นภาพสะท้อนของความเป็นมนุษย์ของเราอยู่ในนั้นเนาะซึ่งคือแค่ลำพังแค่นั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราคิดอะไรกับชีวิตเราได้แล้วนะคะ
เรื่องนี้ทางงานทางด้านศิลปะทางการแสดงหรือการออกแบบอะไรทั้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าที่ของผู้กำกับไปแอนมีหน้าที่แค่เตรียมสิ่งที่เขาต้องการให้มันเกิดขึ้น
นี่แค่สองตอนแรกเท่านั้นนะคะหวานรักต้องห้ามจะมีมุมมองอะไรชวนว้าวอีก รอเลยค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง